พี่น้องครับทุกท่านครับเรากำลังพิสูจน์อ้อยแปลงนี้ร้อยกว่าไร่ของเสียดำอีกแปลงหนึ่งครับแปลงใหญ่นะครับ
ครับผม
อ้อยเป็นอ้อยต่อสี่
อ้อยต่อสี่เนาะ
อ้อยต่อสี่อายุขณะนี้วันนี้ครบหกเดือน
อันนี้ฉีดโดสไปกี่รอบครับ
ฉีดไปหนึ่งรอบเพราะว่าแปลงนี้หว่านปุ๋ย
โอ้ตรงนี้หว่านปุ๋ย
แปลงนี้ใช้ปุ๋ยไปสองลูก
โอ้ใส่
ฝังด้วย
ฝังด้วย
ทั้งหมดทั้งไม่ใช่เป็นอ้อยต่อ
อ้อยต่อ
หว่านปุ๋ยไปครบแล้วสามลูก
ครับผม
และอ้อยแปลงนี้ใช้ปุ๋ยสามลูก
ครับ
แล้วก็ฉีดไปวันนี้เป็นรอบสองฉีดคู่หูโดสเราเนี่ยฮะ
ครับผม
โดสคาร์โบกับโดสพรีเมียมนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าชุดพรีเมียม
ใช่
เป็นรอบที่สอง
ครับผม
แต่รอบที่หนึ่งก็อ้อยพุ่งมาก
ครับ
ใหญ่มากอาจารย์ชัยพงษ์ว่าไง
ครับ โอ้ถือว่าสุดยอดครับ นะข้อป้อง
สุดยอดนะเดี๋ยว เราจะมาดูป้องกันข้อป้องกันนะครับข้อป้องว่าทั้งหมดอ้อยหกเดือนจะได้ธรรมชาติหกเดือนก็มีหกป้องใช่ไหม
อ่าข้อป้อง ใช่ถูกต้อง
อ้าวแล้วอ้อยเสียดามแปลงนี้ฉีดฉีดคู่หูไปเนี่ยคาโบไปเนี่ยรอบที่แล้ววันนี้มันเพิ่งได้เที่ยวเป็นสองรอบจะได้
อ่าอ่าครับ อ่าดูท่อนท่อนลำนั้นเลยเกี่ยวนะนะครับนั่นแหละครับนั่นแหละ
เอานี่นะ อ้าวอาจารย์ชัยพงศ์บอกให้ดูนี่นะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อป้องนะครับของอ้อย
ดูนะครับทุกท่านครับเอาดูนะ
โอ้โหท่านผู้ชมนะดูต่อติดสถานการณ์เลย
อ้าวอ้าวอ้าวดูนะ
นะครับ อ่ะลำนี้เราหลบไปก่อนลำนี้หลบก่อน
อ้าวรู้ อ่าอ่าลบไป
เอาหลบไปให้พี่ใหญ่เขาออกรายการ
อ่ะมา
อ้าวมาดูครับเห็นไหม
เอ่อธรรมชาติของของอ้อยนะครับ ปี เดือนแรกเดือนแรกต้องจะสั้น
ใช่ถูกต้องครับ
ต้องสั้นสั้นสั้นแล้วเริ่มยืด ยืดยืดแล้วพุ่งแล้วยาวยาวมาเรื่อยยืดยืด
ยืดยืด
ยืดเพราะว่าได้ของดีมัน
ครับผม
นะครับในฮอร์โมนตัวนี้มีจิบเบอร์ลิน
อ่า
จิบหนึ่งตัวที่ทำให้ยืดยาวพุ่ง
ยิบหนึ่งตัว อ่าครับ
นะครับป้องจะยืดยาวมาเรื่อยๆทั้งหมดจะได้กี่ป้องนะครับอาจารย์ชัยพงศ์อยากพิสูจน์ใช่ไหมว่า
อ้าว ครับครับ
ได้ได้กี่ข้อป้องโอเคนะ
อ้าวเห็นไหมยืดขึ้นมายืดขึ้นมานับเลยครับพี่อ้วนเอานับเลย
อ้าวละ เอาเริ่มนะเริ่มนะ
เริ่มนับเลยครับ
หนึ่ง อันนี้นะหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแน่ๆสิบสี่แน่ๆ
ครับผม โอ้โหสิบสามแน่แน่ สิบสี่แน่แน่ขึ้นมาเลยครับโอ้โห
นี่ครับสิบสี่นะฮะ
สิบสี่เนาะ
อ้าวเราเอาแค่สิบสี่พอนะ
นี่ เอาแค่สิบสี่พอ
สิบสี่
โอ้โห
อ้อยหกเดือน
อ้อยหกเดือนเนาะ
ก็แสดงว่าขึ้นมาสองเท่า
โอ้ถ้าปีนึงอะพี่อ้วนจะเท่าไหร่
ถ้าปีก็ถ้าปีคูณคูณสองเท่าไป
อ๋อ
หกเดือนก็ก็ยี่แปดป้องสามสิบป้อง
ยี่แปดป้องโอ้โห
ถ้าสามสิบสามสิบป้องเนี่ยอาจารย์ชัยพงศ์ผู้กว้างขวางโทษ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องวงการอ้อยถ้าสามสิบป้องก็แปลว่าอ้อยกี่ศอก
โอ้ผมว่า
ต้องมีต้องมีหกหกศอกถึงแปดศอก
ถูกต้องครับถูกต้องเลย
ถ้าแปดศอกนี่แตะยี่สิบตัน
ใช่ถูกต้อง
อ้อยเสียดำของเขาทำได้ทุกปีไม่ต่ำกว่ายี่สิบตันนะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
แต่แปลงนี้มีสิทธิ์เกินแต่ที่สำคัญครับมันลดต้นทุน
อ่า ลดปุ๋ย
ลดปุ๋ย
อ่าได้
ลดลดฮอร์โมนเพราะใช้คู่นี้
ใช่ ครับ
คู่นี้ราคาขอบอกนะได้ไหมอาจารย์
ได้เลยครับ
คู่นี้ราคาเท่าไหร่ฉีดต่อครั้งต่อรอบไร่ละสี่สิบห้าบาท
ใช่
เนี่ยเสียดำลงทุนฉีดเท่าไหร่รู้ไหมพี่น้องครับร้อยไร่ก็ สี่พันกว่าบาท
นาน
เท่านี้เองครับ
ครับจบเลย
แทนที่จะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ไหมร้อยไร่ร้อยลูก
ครับ
สองร้อยลูกเป็นเงินเป็นหมื่นหมื่น
อ่ะ